ครับผมสวัสดีครับอ่าผมเป็นตัวแทนของทีมงานของ Run and Gun นะครับผมก็จะเป็น channel อีก channel หนึ่งนะครับผมอ่าที่จะมา ทำรายการเกี่ยวกับการคอสเพลย์นะครับผมแล้วก็จะมาขอ สัมภาษณ์ guest แล้วก็ผู้คนต่างๆนะครับผมที่สนใจในเรื่องของการคอสเพลย์ผู้คนที่ประสบความสำเร็จในวงการต่างๆนะครับเพื่อจะสะท้อนเห็นว่าเอ้ยเรื่องของการคอสเนี่ยมีประโยชน์อย่างไรอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมงานนี้งานแรกยังไงก็ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้เริ่มจากคำถามแรกก่อนดีกว่า เนาะ
ค่ะ ตอนนี้คิดว่าทาง guest สองคนนะคะ ตัวเองคอสเพลย์เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอพี่ Thames ก่อนก็ได้ค่ะ
ครับผม ตอนนี้ก็คิดว่ามันก็เวลา จากเริ่มต้นจนถึงตอนนี้มันก็คิดว่าเราพัฒนาขึ้นมา ไม่มากก็น้อยแหละพัฒนาแหละความรู้สึกว่าเราพัฒนาจากเมื่อก่อนคือย้อนกลับไปดูรูปเก่าๆแล้วรู้สึกว่า ทำไมเรา กากอย่างนี้ <laughs> ใช่
ครับขอบคุณมากครับ
ความรู้สึก อ๋อโอเคครับ รู้สึกไม่ค่อยอยากนั่งเลย
เอาเหรอ
เดี๋ยวพุงเป็นชั้น
ไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่งได้ครับนั่งได้ครับ
ได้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 ครับ
ก็นั่นแหละรู้สึกว่า พัฒนาขึ้นครับเมื่อก่อนคือย้อนกลับไปดูรูปเก่าๆก็รู้สึกว่า ตัวเอง ไม่เก่งเลยอ่ะคือ
อืม
เริ่มจากว่าเราไม่มีประสบการณ์ด้วยเมื่อก่อน
อืม
ไม่ใช้วิกด้วยใช้ผมจริงต่างหาก
สด
อ่าใช่แล้วก็แต่งหน้าไม่เป็น
ครับ
ใช่อะไรประมาณนี้เลือกผ้าก็ยังเลือกไม่เป็นบางทีเอาผ้าอะไรไม่รู้มาทำเป็น
ครับ
เป็นชุดอะแล้วมันไม่เข้าอะ
อ่าฮะเอาเริ่มจากคนเดียวก่อนหรือว่ามีมีมีทีมงานเพื่อนฝูงครับเนี่ย
อะไรประมาณนี้ จริงๆเมื่อก่อนก็มีเพื่อนที่ช่วยก็เริ่มเริ่มด้วยกันมาก็มีเหมือนกันครับ
ครับ
เพื่อนก็ไม่ค่อยยังไม่ค่อยรู้เหมือนกัน
อ่า
ใช่ช่วงนั้นก็คือแบบ มันเป็นช่วงเริ่มต้นอะนะ
ครับ
แล้วพอมาจุดนี้เราก็เป็นหลายอย่างละพัฒนามาเราสามารถแต่งหน้าเองได้ ทำเซตวิกเองได้ทำพ็อปเองได้ทำชุดเองได้ตอนนี้ก็เย็บปักได้ละ
อืม
ครับ
คือทั้ง แต่ผมผมคิดว่าคงคงคงไม่ใช่แค่ชุดคอสอ่าในเรื่องของการเย็บปักถักร้อยละผมรู้สึกว่าในเรื่องของการแสดงแล้วก็การดูแลตัวเองด้วยก็จริงๆก็เป็นสิ่งจำเป็นในเรื่องของการคอส
ใช่ครับใช่ ใช่ถ้าสมมุติเราอยากคอสตัวที่มันมีกล้ามอะนะอ่ะสมมติอย่างเงี้ยเราก็ต้องออกกำลังกายเพิ่มมันเหมือนเป็นการ
ครับ
เข้าไปถึงตัวละครนั้น
อืมครับ
ครับผม
โอเคครับ
ค่ะ ค่ะมาที่ เจสซีบ้างนะคะ
ก็ ก็พี่ Thames ก็ตอบนานมากดิฉันก็ลืมคำถามไปแล้วนะคะไม่ใช่นะคะเราเล่นก็ตอนนี้ก็คิดว่าตัวเองก็พัฒนาขึ้นมาจากสมัยก่อนเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเราก็คอสมาค่อนข้างนานแล้วก็ประมาณสิบกว่าปีได้แล้วอะไร
สิบกว่าปี
รู้สึกแก่ขึ้นมาทันทีนะคะ
ไม่เนาะ
ก็ก็แต่ก่อนสมัยก่อนนี่ก็จะมีบางช่วงที่เราทำแบบทำชุดแบบเฮ้ยชุดออกใหม่อ่ะเรารีบอ่ะก็ทำส่งๆอ่ะอยากแบบอยากมาแบบเร็วกว่าชาวบ้านเขาอะไรเงี้ยพอมาพอมาทีหลังเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดีกับตัวละครที่เราชอบเลยอ่ะเหมือนเราทำส่งๆไปอะไรอย่างเงี้ยก็พอหลังๆก็มีประสบการณ์มากขึ้นก็จะแบบเฮ้ยเดี๋ยวรอเราพร้อมก่อนหรืออะไรประมาณนี้
ตัวละครตัวแรกที่เริ่มคอนี่คือเป็นตัวละครจากไหนคะพอจำได้ไหมเอ่ย
โอ้โหนานมากเลยเดี๋ยวพี่นอนตื่นดึกไม่ใช่ <laughs> ก็ตอนนั้นเป็นเรื่องหนังเรื่อง Battle Royale น้องๆเกิดทันไหมคะ กริบเลยค่ะทุกคนบอกกริบกริบมากใครเกิดทันยกมือหน่อยได้ไหมคะอ๋อสี่คน <laughs> เยอะมากเลยก็ก็นานมากแล้วประมาณนั้น
มาต่อที่คำถามที่สองนะคะ กว่าที่จะผ่านจุดนี้มาได้เนี่ยผ่านอะไรมาบ้างคะ
ขออีกทีได้ไหมคะ
กว่าจะผ่านจุดนี้มาได้เนี่ยค่ะ กว่าจะเป็นเกรซกว่าจะเป็นทุกวันนี้ได้ใช่ผ่านอะไรบ้างไหมคะ
มีอุปสรรคอะไรบ้างไหม อ่า
อ๋ออุปสรรคที่สำคัญที่สุดก็คงจะเป็นการติดขนตาล่างนะคะอ๋อไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่นอีกแล้วเป็นคนตลกอะไรขนาดนี้ก็จริงๆคือก่อนก่อนจะเป็น guest เนี่ยส่วนใหญ่เซ่จะเป็นทางสายประกวดอะไรอย่างนี้ก็จะขึ้นประกวดตามเวทีต่างๆตอนแรกก็จะเป็นในในประเทศอะไรอย่างนี้ก็เคยเคยมีจุดที่ผิดพลาดท่ามกลางการการแสดงเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนฉากมันไม่ได้หรือว่าหุ่นที่เราเตรียมมาอะไรอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้ตามที่เราซ้อมไว้ก็ก็พูดตรงๆว่างานนั้นก็หน้าแตกกลางเวทีเลย <laughs> ก็ก็เขินเหมือนกันนะกลับไปนอนร้องไห้อยู่หลายวันเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็คิดว่าเฮ้ยครั้งต่อไปเงี้ยเราเราต้องพัฒนาให้มากกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
ว้าวโอเคแล้วท่านอ่าคุณพี่ผู้ชายนี่ล่ะโอเคผ่านอุปสรรคอะไรมาบ้างเอ่ยที่อ่าจะบอกกับน้องๆเอาไว้ก่อนว่าเออเผื่อเราน้องๆจะได้เตรียมตัวไว้บ้างว่าอาจจะต้องมีอุปสรรคอะไร
พี่เจมส์ค่ะ เป็นแนวทางเนาะ
ครับ
อุปสรรคหลักๆเลยก็คือเรื่องเรื่องเงินครับ ครับผม <laughs> เอาก็จริงๆเพราะว่าเวลาเราคอสเพลย์เราต้องใช้ใช้เงินเหมือนกันในการทำชุดทำของหรือว่าซื้อวิกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้เยอะเหมือนกันเครื่องสำอางก็ต้องใช้เงินทุกอย่างมันใช้เงินหมดอุปสรรคแท้จริงอุปสรรคที่สำคัญสำหรับผมก็คือเงินแล้วก็อีกเรื่องก็คือเวลาครับเพราะว่ามันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันแล้วเราเวลาเราเรียนอยู่เราอะไรอย่างเงี้ยมันหาเวลาหาเงินยากด้วยตรงนี้ก็อยากฝาก cosplay cosplayer รุ่นใหม่ๆด้วยนะครับว่าบริหารจัดการตรงนี้ดีๆ
อ๋อครับแล้วเคยท้อหรือว่าเคยอยากจะเลิกคอสบ้างไหมครับ
เคยอยากจะเลิกคอสไหม เอ่อจริงๆก็มันมีแอบคิดอะแต่ว่าเคยท้ออะเคยแน่นอนแต่อยากเลิกคอสไหมมันมีแอบคิดเหมือนกัน เพราะว่า ความรู้สึกว่าเราก็อายุมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ <laughs> มองหน้านั้นก่อนเลย <laughs> ไม่ใช่ อายุมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะก็รู้สึกว่าเราก็ มันก็เป็นไปตามเวลามันก็อาจจะแบบว่าอาจจะแก่ตัวลงอาจจะเหมือน
ดูไม่เห็นแก่เลย
ก็เลยว่าเหมือนอาจจะต้องมีช่วงที่ต้องอาจจะเกษียณตัวเองอะไรประมาณนั้นนะครับความรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่า
อ๋อครับอ๋อครับ
พอไอ้ช่วงช่วงแก่ๆเนี่ยช่วงที่อายุมากขึ้นเนี่ยมันกลับ มันกลับคนรู้จักเยอะขึ้นมีงานเยอะขึ้น เออมันก็เลยเหมือน เป็นแรงให้เรา อยากจะคอสเพลย์ต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆถึงแม้จะอายุมากขึ้นแต่เราก็น่าจะ ดูแลตัวเองได้หรือว่าหา character ที่มันเข้ากับอายุได้ อะไรอย่างเงี้ยครับถามว่าท้อไหมเคยท้อเหมือนกันช่วงแรกๆที่บอกว่า คอสมามันก็ไม่ค่อยไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะ มันก็รู้สึกท้อรู้สึกว่า มัน
เหมือนเวทีเอ่อที่ให้โอกาสเรามันก็จะน้อยลงด้วยป่ะครับเมื่อก่อน
เออ ใช่ใช่เมื่อก่อนสมัยก่อนมันน้อยด้วยแล้วสมัยนี้มันมี YouTube มันมีอะไรให้เราศึกษาได้เยอะ
ครับ
แต่เมื่อก่อนมันไม่มีเราก็รู้สึกว่า มันไม่มีอะไรให้เรา ช่วยเราในการพัฒนาได้เท่าไหร่
ข้อมูลข่าวสารน้อยเหมือนเป็นชนกลุ่มน้อยอะว่างั้นดีกว่า
ใช่ อ่าใช่ใช่ประมาณนั้นนะครับมันก็เลยรู้สึกว่ามันท้อเหมือนกันความรู้สึกท้อมันก็มีเหมือนกัน
ครับผมโอเคเคยรู้สึกท้อหรือว่าเคยอยากเลิกคอสบ้างไหมครับ
ก็อันนี้ก็ค่อนข้างเป็นเรื่องค่อนข้างนานมาแล้วคือไปตอนนี้เป็นสายประกวดใช่ไหมก็เคยมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ประกวดชนะบ่อยมากติดกันหลายๆงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนก็บอกว่าเฮ้ยอันนี้ฮั้วหรือเปล่า คุณแบบฮั้วกรรมการหรือเปล่าทำไมคุณอยู่ๆคุณก็ชนะติดกันอะไรขนาดเยอะขนาดนี้เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยทำไมวะเราแบบพยายามมากเลยนะกว่าที่เราจะแบบประกวดในแต่ละครั้งแล้วอยู่ๆก็มาบอกเราว่าอ๋อนี่คุณชนะเพราะว่าคุณโกงอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกท้อ
เสียกำลังใจเรา
เสียกำลังใจเนาะน้องๆก็น่าจะเข้าใจเนาะแบบเฮ้ยเหมือนแบบเราพยายามแล้วมาบอกว่าอ๋อพี่พี่เขาสนิทกับกรรมการนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ว่าไปนั่นอีก
เราก็อ้าวเงิบไปอะไรอย่างนี้แต่ก็แต่เราก็คิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราแบบทำอย่างนี้เราคงเขาอาจจะไม่เราอาจจะยังไม่ดีพอในสายตาเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาถึงได้คิดว่าเราโกงถ้าเกิดผลการตัดสินเนี่ยมันชัดเจนแบบต่อหน้าเขาเขาอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาสมควรจะชนะจริงๆเราก็เลยต้องพยายามในจุดนี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้ตรงนี้เป็นแรงผลักดัน
ครับ
ค่ะแล้วกำลังใจนี่ในการคอร์สนี่มามาจากไหนบ้างคะ
ก็มาจากทุกๆคนอ่ะเวลาเห็นคนเห็นคนคนที่เห็นเราว่าเฮ้ยพี่เขาคอสดีว่ะเขาแต่งได้เหมือนตัวละครเลยอะอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกดีมากที่แบบเฮ้ยเราตั้งใจสิ่งที่เราตั้งใจทำมันมันสื่อถึงคนที่ดูเราอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะมาด้านพี่ Thames บ้างค่ะมีกำลังใจในการคอร์สยังไงบ้างคะ
กำลังใจของผมคือ เอ่อเวลาเราไปเห็น เห็นคอสเพลเยอร์คนอื่นๆอ่ะมันจะทำให้เรารู้สึกมีกำลังใจมีไฟอยากทำมากขึ้น ไม่ใช่ว่าไม่ใช่หมายความว่าเราอยากเอาชนะหรือว่าอยากอะไรอยากทำคือเราเห็นแล้วเราเหมือนเวลาจริงๆผมเป็นคนที่เขียนรูปด้วย
อ๋อวาดรูปเหรอคะ
แล้วเวลาเวลาเราเขียนรูปแล้วเราเห็นคนที่เขางานดีๆอ่ะเราจะรู้สึกว่าเราอยากทำมากขึ้นอยากทำมากขึ้นอารมณ์นั้นเหมือนกันครับ
ครับ
ค่ะ
คือเป็นคนที่สร้างกำลังใจให้กับตัวเอง
ใช่
แล้วก็เหมือนกับการที่ได้มาเจอกับเพื่อนๆพี่น้องอ่า
อ่า
ที่เคยเห็นกันอยู่เป็นประจำหรือว่าน้องๆที่มาใหม่ๆก็ดีก็ล้วนแต่กลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรสายแรง motivate ที่คอยผลักดันเราอ่าฮะให้มีกำลังใจที่จะทำต่อไป
ใช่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  ใช่ครับ
เนาะถ้ายังไงก็งานต่อๆไปไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ก็หวังว่าจะเจอทุกๆคนนะครับ
อืม
โอเค ไม่ทราบว่ามีไอดอลในใจบ้างไหมครับ
ไอดอลในใจเหรอครับ
อ่าฮะจะเป็นบุคคลหรือเป็นการ์ตูนก็ได้
ไอดอลด้านคอสเพลย์หรือว่าด้านด้านอะไร
อ่าฮะอ่าด้านคอสเพลย์นี่แหละครับ
ด้านคอสเพลย์ถ้าเป็นไอดอลที่มีตัวตนจริงๆอ่ะ
อืม
ผมชอบ ผมไปเจอมาอยู่ครั้งหนึ่งครั้งแรกที่ได้ไปจีนผมเจออยู่คนหนึ่งชื่อหวงซาน หวงซานใครรู้จักบ้างครับ หวงซานอ่า
เอ่อคนคนคนรู้จักส่วนใหญ่เป็นเป็นเป็นออกเกจิเกจิใช่ไหม
หวงซานเขาจะเป็นผู้ชายที่หน้าสวยมากผมยาวๆเป็นผู้ชายคนจีน
อ่าฮะ โอ้
หน้าสวยผมยาวแต่ว่า ไม่ใช่ว่ามีแค่นั้นนะครับเขามีความสามารถเขาเป็นช่างปั้น
อ๋อ
ทำไอเนี่ย วิงดอลอ่ะ
อ่าฮะ
ที่พวกนั้นด้วยอะครับ
โอ้
ก็ค่อนข้างมีความสามารถแล้วก็คอสเพลย์ของเขาแต่ละแต่ละ character นี่ คือดูแล้วเหมือนออกมาจากเทพนิยายอะเทพนิยายจีนเทพนิยายอะไรพวกนั้นเลยก็ สวยครับก็เลยเป็นไอดอล ที่เป็นที่มีตัวตนอยู่จริง
อืม
ครับผม
ครับ
อ่าทางด้านเคซี่บ้างนะคะ
ก็สำหรับตัวเซ่ก็จะชอบคามุยคอสเพลย์นะคะก็คือในฐานะผู้หญิงเหมือนกันเขาก็จะเป็นคนที่ทำ prop เองด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ารู้สึกแบบเราเป็นผู้หญิงอะเวลาเราทำ prop อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันยากนะมันต้องใช้แรงหรือว่าแบบเจาะตะปูตอกไม้ต่อไฟอะไรอย่างเงี้ยบางทีเรารู้สึกว่าแบบโหยากเหมือนกันนะแต่พอแบบเราเห็นว่าเฮ้ยผู้หญิงคนนี้เขาก็เขาก็ทำว่ะเขาก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกรู้สึกทึ่งในตัวเขาที่แบบพยายามทำอะไรด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ชอบเขามาก ค่ะ
ที่มาพูดถึงเรื่องของพวกตัวละครไอ้ผู้ผิดตัวการ์ตูนหรือว่าตัวละครที่แบบเป็นไอดอลในใจล่ะ มีไหม
โอ้โหพูดยากเลยมีเยอะเต็มไปหมดเลยอะ <laughs> เดี๋ยวขอเวลาสักสามชั่วโมงในการเล่าอ๋อไม่ได้ใช่ไหมคะเวลาไม่พอ
ก็เยอะเนาะ ครับ
ก็จริงๆชอบชอบลูฟี่นะตัวละครที่เป็นไอดอลในดวงใจรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีเพื่อนว่ะเขาเป็นคนที่แบบรวบรวมเพื่อนๆมาอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
มิตรภาพ
มิตรภาพของพลังแห่งมิตรภาพการ์ตูนลูกผู้ชายอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าชอบชอบความมุ่งมั่นของเขาอะไรอย่างเงี้ยอยากจะแบบมุ่งมั่นให้ได้อย่างเขาประมาณนั้น
ครับ เจ้าโจรสลัด
เอออยากเป็นโจรสลัดเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อสลัดก่อนไม่ใช่
ครับ มีการ์ตูน
ตัวการ์ตูน
อ่ะฮะ
มีเยอะครับจริงๆมีเยอะแต่ที่ชอบ อันนี้ชอบลูฟี่ใช่ไหมผมชอบนารูโตะ ครับ
<laughs>
ก็ อ้าวก็ ใช่นารูโตะก็มี
เป้าหมายนะ
ใช่เขามีเป้าหมายของเขาอ่ะ แล้วถึงแม้เขาจะเป็นคนที่ถูกคนมองว่าแบบ
มาจากจุด
มาจากเป็นคนที่คนอื่นไม่ยอมรับ
ครับ
แต่เขาก็สามารถ ฝ่าฟันจนทุกคนยอมรับและเป็นฮีโร่ได้
อืม
มันก็นั่นแหละการ์ตูนญี่ปุ่นมันก็ประมาณนี้แหละครับ
ก็คือแอบแฝงเขาเรียกว่าซ่อนในเรื่องของสาระแล้วก็แรงผลักดันดีๆไว้ให้กับเรานะครับการ์ตูนไม่ใช่เรื่องไร้สาระครับ
ใช่ใช่
ใช่ มามาที่คำถามต่อไปนะคะ ในอนาคตเนี่ย พี่มีโปรเจกต์อะไรมาไหมคะ โปรเจกต์คอสแอบบอกหน่อยได้ไหม
ได้ครับโปรเจกต์คอร์สในอนาคตผมก็ เกมองเมลจิเนี่ยมีวางไว้เต็มเลยว่าจะคอสตัวอะไรบ้างเยอะมากโปรคอสเกมองเมลจิมีหลายตัวเลยที่อยากคอสแล้วก็ตอนนี้ทำชุดอยู่สองตัว
อ๋อ
เป็น เอส เอส อาร์ ทั้งสองตัวเลย
ครับ
ค่ะ
ครับก็นั่นแหละมีเป็นเกมองเมลจิเนี่ยแหละครับก็รอติดตามชม
ครับจะรอติดตามผลงานนะครับโอเค
ก็โปรเจกต์ล่าสุดนะคะก็เดี๋ยวจะมีไปประกวดที่เกาหลีนะคะเป็นเป็นงานอ่าไบคอฟนะคะจัดที่เมืองบูชอนนะคะที่เกาหลีก็เขาก็ส่งจดหมายเชิญมาเป็นประกวดทีมสองคนนะคะประมาณวันที่ยี่สิบเดือนกรกฎาคมก็อยากให้ทุกคน
ว้าว
ติดตามข่าวสารแล้วก็ส่งใจไปเชียร์ทีมไทยหน่อยได้ข่าวว่ามียี่สิบห้าทีมนะคะ
โอ้โหถ้างั้นผมขอกำลังใจตอนนี้เลยได้ไหมครับขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ โอเค น้อง คำถามสุดท้ายเลย
คำถามสุดท้ายนะคะ มีอะไรฝากถึงเด็กๆคอสรุ่นใหม่ๆอย่างนี้บ้างไหมคะ เป็นกำลังใจให้
ก็ ก็เวลามางานนะก็เห็นน้องๆทุกคนอ่ะตั้งใจอ่ะมามางานตั้งใจมางานตั้งใจทำชุดตั้งใจเซตวิกตั้งใจทำสิ่งที่ตัวเองชอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีที่เห็นน้องๆเอาเวลาที่มีอยู่มาใช้แบบมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากให้น้องๆบางคนก็ต้องระวังเรื่องการแบ่งเวลาการแบ่งเงินบางทีโอ๊ยอดข้าวมาคอสอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนะคะน้องใจเย็นๆน้องต้องน้องต้องรักษาสมดุลของการใช้ชีวิต ในแบบในชีวิตปกติด้วยอะไรเงี้ยไม่ใช่ทุกอย่างทุ่มเทไปกับการคอสหมดข้าวไม่มีจะกินเสื้อไม่มีจะใส่โอ้โหอะไรอย่างนี้เราก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูกว่าชีวิตชีวิตมันยังอีกยาวไกลนะเราอาจจะไม่ได้คอสเพลย์ไปทั้งชีวิตแต่ว่าเราต้องมีชีวิตปกติของเราด้วยก็อยากให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ
ครับ
เหมือนกับพี่เซ่ครับ
อืม
ครับ
เตรียมไม้จะมดตัวหนึ่ง
<laughs> ก็เหมือนกันก็คือแบ่งเวลากันให้ดีๆแล้วก็จัดสรรเรื่อง งบประมาณเรื่องเงินกันให้ดีๆด้วยแล้วกันครับ ไม่คอสเพลย์ เราถือว่าเป็น งานอดิเรกก็ได้ แล้วเราก็มีงานประจำของเราหรือการเรียนอะไรอย่างเงี้ยก็ต้อง เอ่อให้ ความสำคัญกับมันด้วยครับ
ครับ ขอบคุณสำหรับคำตอบเลยเพราะว่าจริงๆว่ามันคำตอบสุดท้ายนี่ถือว่า cover นะคือสำหรับน้องๆทุกคนที่รักในการคอสเพลย์คำตอบดีมากเลยคือในเรื่องของการแบ่งเวลาถ้าเกิดว่าวันนี้เราทุกคนทำหน้าที่ของตัวเราเองดีอยู่แล้วใครก็ว่าอะไรเราไม่ได้เนาะความสุขเล็กๆที่เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนแต่สามารถที่จะสร้างความสุขให้กับเราไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใครแล้วก็รวมถึงอาจจะสามารถ มายืนอยู่ณจุดๆนี้เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนต่อๆไปได้ผมเอ๊ะถือว่าโอเคนะจริงป่ะก็ ในเรื่องของการบริหารเงินอันนี้จัดการกันเองได้อยู่แล้วน้องมันไม่ใช่ปัญหาเพียงแต่ว่าวันนี้ เรามีตัวละคร ดีๆในใจของเราแล้วหรือยังเราเราเก็บสิ่งดีๆจากตัวละครที่เราคอสเอาไว้แล้วหรือยังตอนนั้นเองผมเชื่อว่าการ์ตูนทุกๆเรื่องนะครับผมมันสร้างสร้างมาเพื่อให้เราแบ่งแยกแล้วสำหรับสิ่งที่ดีและไม่ดีแต่ถ้าวันนี้เราเลือกเก็บแต่สิ่งที่ดีแล้วนำมาประยุกต์ใช้ในตัวของเราด้วยเอ๊ะผมคิดว่ามันก็เป็นแรงผลักดันที่ดีเนาะขอบคุณขอบคุณจริงๆครับผมสำหรับ guest ทั้งสองท่านนะครับผมโซนโซนของ X-Toy แห่งนี้นะครับผม ขอบคุณมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
นะก็เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานของพี่ๆทั้งสองกันต่อไปเนาะคนไทยเราก็ช่วยผลักดันคนไทยด้วยกันเองกันก่อนแล้วกันเนาะจริงนะโอเคขอบคุณมากๆนะครับผมครับฝากเนื้อฝากตัวสำหรับร้านแห่งการด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ